สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะลูกในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะมาพูดคุยกันต่อค่ะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราพูดคุยกันในเรื่องของการปรับตัวของสิ่งมีชีวิต โดยเน้นไปในการปรับตัวของสัตว์นะคะ ครูออยได้อธิบายในส่วนของแหล่งที่อยู่ให้เด็กๆฟังแล้ว แล้วก็ยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์2ชนิดเนาะว่าเขาสามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมหรือแหล่งที่อยู่อาศัยนั้นได้อย่างไรเนาะเราได้รู้ไปแล้วว่าอูฐนะคะอยู่ในทะเลทราย ซึ่งทะเลทรายนั้นร้อนมากเขาอยู่ได้อย่างไร โดยเราทราบกันดีว่าอูฐนั้นจะมีขนตาที่ยาวเพื่อไม่ให้ทรายนั้นเข้าตา มีโหนกเพื่อเก็บไขมันเอาไว้ใช้ในเวลาที่ไม่มีอาหาร แล้วก็ขนของอูฐนั้นจะสั้นเกรียนเพื่อช่วยในการระบายความร้อน ขาของอูฐยาวก็เพราะว่าเพื่อให้ความร้อนจากทรายเนี่ยลูกอยู่ห่างจากลำตัว แล้วก็บริเวณเท้าของอูฐนะคะ พื้นที่ของเท้าเขาเนี่ยจะค่อนข้างกว้างหรือใหญ่เพื่อไม่ให้เท้านั้นเวลาเดินหรือวิ่งตามทะเลทรายเนี่ยจมลึกไปในทรายนะคะ และนอกจากนี้เรายังได้รู้อีกว่าสัตว์อีกหนึ่งประเภท ซึ่งเป็นหมีขั้วโลก ตัวสีขาวอ้วนๆ อาศัยอยู่บริเวณที่มีหิมะปกคลุมมากๆ อุณหภูมิต่ำเป็น-10 -20 องศาเลย เขาก็จะมีสรีระร่างกายที่เหมาะที่จะอาศัยอยู่บริเวณนั้น โดยจะมีชั้นไขมัน มีขนเยอะเพื่อคอยปกคลุมแล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรนั้นเด็กๆพร้อมกันหรือยังลูก ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นสัปดาห์ที่แล้วครูออยติดค้างนักเรียนตรงนี้ไว้ว่าปลาตีน ถึงแม้ว่าปลาตีนบางคนได้ยินคำว่าตีน บอกว่าเป็นคำหยาบไม่ใช่นะลูกนะ เป็นชื่อของปลาที่อยู่ในป่าชายเลน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปลาตีนนั้น มีลักษณะเป็นอย่างไร และทำไมถึงได้ชื่อนี้นะคะ เรามาดูกันเลยลูก สำหรับเจ้าปลาตีนนะคะ คือในรูปนี้เลย จะมีทั้งรูปที่เป็นการ์ตูนแล้วก็รูปจริงที่ครูออยเอามาให้เด็กๆดู โดยปลาตีนนะคะ จะมีครีบที่อกที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมาก นอกจากครีบบริเวณอกเนี่ยจะใช้ในการว่ายน้ำแล้วนะคะ ยังช่วยให้ปลาตีนตัวเนี้ยใช้ในการเคลื่อนที่บริเวณสะอาดที่เป็นเลน โดยปลาตีนจะอาศัยอยู่บริเวณป่าชายเลน ป่าชายเลนคือเป็นโคลนลูกเป็นโคลนตมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเหตุที่เรียกว่าปลาตีนก็เพราะว่าครีบมาอยู่ที่ตรงอก แล้วก็ปลาตีนจะเคลื่อนที่โดยใช้ครีบบริเวณอกเนี่ยค่อยๆเคลื่อนไปเรื่อยๆเหมือนกับการเดิน ก็เลยเรียกว่าปลาตีนนะคะ โอเคเนาะ โอเคนะคะ ถัดมาลูกเป็นสัตว์ที่อยู่ในแหล่งน้ำเช่นกันนะคะ โดยครูออยยกตัวอย่างมาคือปลานีโมหรือปลาการ์ตูน ซึ่งปลาประเภทนี้จะอยู่ในน้ำทะเลใต้ท้องทะเลเลยนะคะ โดยปลานะลูกจะมีสิ่งที่เหมือนกันคือมีครีบ ซึ่งครีบนั้นช่วยในการว่ายน้ำนะคะ นี่แหละค่ะ ถึงเหมาะที่จะอยู่ในน้ำก็เพราะว่ามีครีบเพื่อช่วยในการว่ายน้ำนะคะ นอกจากช่วยในการว่ายน้ำแล้ว เจ้าครีบเนี่ยยังช่วยพาให้เคลื่อนที่ไปหาแหล่งอาหารที่อยู่ในน้ำด้วยนะจ๊ะ ถัดมาคือเจ้าตัวนี้เลย กิ้งก่าคาเมเลียน มีทั้งรูปการ์ตูนกับรูปของจริง เด็กๆดูนะลูกนะ โดยเจ้ากิ้งก่าคาเมเลียนนะคะ จะมีการพรางตัว โดยการเปลี่ยนสีให้กลมกลืนไปกับธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาอยู่บริเวณใบไม้ใหญ่สีเขียว ตัวของกิ้งก่าคาเมเลียนเนี่ยก็จะปรับสีตัวเอง ปรับเปลี่ยนร่างกายสีตัวเองให้เป็นสีเขียว อาจจะไม่ได้เหมือนโดยตรงแต่ว่าใกล้เคียงลูก กิ้งก่าที่อยู่ตามบ้านตามป่าไม้บ้านเราเหมือนกัน ก็จะมีการปรับตัวนะคะ นอกจากนี้แล้วปรับตัวเพื่ออะไร 1. เพื่อพรางตัวจากศัตรู 2. เพื่อใช้ในการหาอาหารนะคะ โดยถ้าเน้นไปที่เจ้ากิ้งก่าคาเมเลียน ส่วนใหญ่จะมีสีสันสวยงาม มีสีฟ้า มีสีแดง มีสีส้ม แล้วก็มีสีเขียวนะคะ ถัดมาเจ้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวครูออยก็กลัวเหมือนกันลูกมันไม่ใช่งูแต่ถ้านักเรียนดูรูปภาพจริงๆนะคะที่เป็นภาพถ่ายหัวของเขานั้นเหมือนกับงูมากเลยลูกแต่ลำตัวของเขานั้นเหมือนอะไรเอ่ยเหมือนหนอนซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเขาชื่อว่าหนอนแก้วหัวงู โดยหนอนแก้วหัวงูนะลูกจะมีการปรับตัวโดยการเลียนแบบโครงสร้างร่างกายและสีให้เหมือนกับหัวงูเพื่อป้องกันตัวจากผู้ล่าโดยผู้ล่าบางตัวเนี่ยที่จะมากินหนอนเนี่ยเพียงแค่เห็นรูปร่างตรงหัวของหนอนซึ่งเหมือนกับงูก็ไม่กล้าเข้าใกล้แล้วลูกเพราะฉะนั้นสำหรับหนอนแก้วหัวงูจะปรับตัวในเรื่องของการเลียนแบบ และเมื่อหนอนแก้วหัวงูนะคะถูกคุกคามหรือถูกนกเนี่ยมาคอยกินหรือแมลงมาคอยกินเนี่ยเวลาที่นกกับแมลงเห็นหัวงูแล้วมันโผล่ออกมาหรือใช้ลำตัวยึดกิ่งไม้ยึดใบไม้แล้วมันใช้แค่ส่วนหัวเนี่ยโยกไปโยกมาไอ้เจ้านกหรือพวกแมลงเนี่ยก็ไม่กล้าเข้าใกล้แล้วลูกซึ่งเป็นการขู่สิ่งต่างๆที่จะมาทำร้ายนะคะ เป็นยังไงกันบ้างลูกสำหรับการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตจะเห็นว่าการปรับตัวนั้นสำคัญมากเลย เราเรียนว่าสัตว์ที่ครูออยนำมาให้ดูเนี่ยมีการปรับตัวอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัปดาห์หน้าครูออยจะนำเนื้อหาเกร็ดความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์อะไรมาให้เด็กๆได้รู้กันนะคะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะก่อนอื่นเลยยังมีสัตว์อีกมากมายลูกที่มีการปรับตัวเพื่อให้ตัวเองนั้นอยู่รอดเด็กๆสามารถหาความรู้เพิ่มเติมในเว็บ Google พิมพ์ไปเลยค่ะหรือใครอยากจะดูแบบเป็นสารคดีเป็นคลิปเนาะก็ search หรือค้นหาใน YouTube นะคะแล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ